หลังจากที่เราได้รู้จักลำดับกันไปแล้ว สอง ประเภทก็คือลำดับเลขคณิตกับลำดับเรขาคณิตแล้วนะครับ วันนี้นะครับเราจะนำความรู้ใน สอง เรื่องนี้นะครับมาใช้เกี่ยวกับลำดับประเภทใหม่เลยก็คือลำดับฮาร์โมนิกนะครับ หน้าตาของลำดับฮาร์โมนิกจะเป็นยังไงไปติดตามกันในวิดีโอนี้เลยครับ เริ่มต้นกันด้วยนิยามของลำดับฮาร์โมนิกนะครับ ลำดับฮาร์โมนิกเนี่ยครับเป็นลำดับซึ่ง มีสมบัติว่าเป็นส่วนกลับของลำดับเลขคณิตครับ นั่นแปลว่าถ้าของเดิมครับเรามีลำดับเลขคณิตใดๆ เช่นที่เรารู้จักกัน สอง สี่ หก แปด สิบ ซึ่งเรารู้ว่าลำดับนี้ครับมีผลต่างร่วมหรือ d เท่ากับสอง ตัวนี้ นะครับ พอเรานำมากลับเศษกับส่วน เราก็จะได้เป็น หนึ่งส่วนสอง หนึ่งส่วนสี่ หนึ่งส่วนหก หนึ่งส่วนแปด หนึ่งส่วนสิบ ครับ แบบนี้ ลำดับประเภทนี้ครับ เราจะเรียกมันว่าลำดับ ฮาร์โมนิกนั่นเอง หรือ harmonic sequence นะครับ เพราะฉะนั้นในทางกลับกันครับ ถ้าเรามีลำดับฮาร์โมนิกใดๆ เช่น เรามี หนึ่งส่วนสาม ครับ หนึ่งส่วนหก หนึ่งส่วนเก้า หนึ่งส่วนสิบสอง การที่เราจะเช็คได้ว่าลำดับเนี้ยครับ เป็นลำดับฮาร์โมนิกหรือไม่ นะครับ เราก็จะต้องกลับเศษกับส่วนดูก่อนครับ กลับเศษกับส่วนดูก่อนว่า สาม หก เก้า สิบสอง เราระบุ d ได้หรือไม่ ถ้าเราหาเราหาค่า d ซึ่งเป็นจำนวนจริงได้ แสดงว่าลำดับเดิมที่โจทย์กำหนดมาเป็นลำดับฮาร์โมนิกนั่นเอง นะครับ เพราะฉะนั้นความรู้ที่เราจะใช้ในตอนนี้ครับคือการพิจารณาว่า ลำดับที่ได้มากลับเศษกับส่วนแล้วเป็นลำดับเลขคณิตหรือไม่นั่นเองนะครับ วิธีการนะครับสรุปหลักการคร่าวๆหลังจากที่ได้พูดไปแล้วนะครับ จากโจทย์ครับ โจทย์ให้ลำดับที่เป็น เอ เอ็น มาครับ เราจะเปลี่ยน ให้ เอ เอ็น ตัวนี้ครับ เป็น บี เอ็น โดย บี เอ็น เกิดจากอะไร บี เอ็น เกิดจาก หนึ่ง ส่วน เอ เอ็น ที่โจทย์ให้มาครับ แล้วถ้า หลังจากนั้นครับ หาผลต่างร่วมครับ ของ บี เอ็น ครับ ถ้าเราหาได้ ถ้าหาได้นะครับ แสดงว่าตัวนี้เป็นลำดับฮาร์โมนิก แต่ถ้า d หาค่าไม่ได้ครับ แสดงว่าไม่ใช่ฮาร์โมนิกนั่นเองนะครับ อยู่ที่ว่าตัว d ที่เราทำครับ เราหาได้หรือไม่ได้นะครับ ถ้าหาได้เป็นฮาร์โมนิก ถ้าหาไม่ได้ไม่เป็นฮาร์โมนิก ถามว่าตัวไหนเป็นฮาร์โมนิก ตัวที่เป็นคือตัว เอ เอ็น นะครับ เอ เอ็น เป็นฮาร์โมนิก อันนี้ก็คือ เอ เอ็น ไม่เป็นฮาร์โมนิกนะครับ อ่ะ ลองดูตัวอย่างโจทย์กันก่อนนะครับ จากโจทย์ที่โจทย์ให้มาครับ ให้พิจารณาว่า สามส่วน สี่ เอ็น เป็นลำดับฮาร์โมนิกหรือไม่นะครับ เพราะฉะนั้นจาก สาม ส่วน สี่ เอ็น เมื่อเรากลับครับ เราจะได้ บี เอ็น ครับของเรากลายเป็น สี่ เอ็น ส่วน สาม ครับ แบบนี้ เสร็จแล้วเราจะหา d ครับ วิธีการหา d ที่ง่ายที่สุดครับ เราก็จะต้องหาพจน์อย่างน้อยครับ สาม พจน์ขึ้นไปนะครับ เพื่อจะมาเปรียบเทียบหาว่าได้ d ออกมาคงที่โดยตลอดไหมนะครับ ลองเช็คก่อนครับว่าสำหรับ บี หนึ่ง นะครับ ตัว บี หนึ่ง เมื่อแทนค่า n ด้วย หนึ่ง เราจะได้ บี หนึ่ง เท่ากับ สี่ส่วนสาม แทนค่า n ด้วย สอง ครับ ได้ บี สอง เป็น สี่คูณสอง เป็น แปดส่วนสาม นะครับ และแทนค่า n ด้วย สาม ครับ บี สาม ก็จะได้เป็น สี่คูณสาม เป็น สิบสอง ส่วนสาม นั่นเอง ซึ่งเมื่อเราเอามาหา d ครับ เช็คจาก บี สาม ครับ ลบ บี สอง ครับ แล้วดูว่ามันเท่ากับ บี สอง ลบ บี หนึ่ง หรือไม่นะครับ เช็คคร่าวๆประมาณนี้ แต่ว่าในหนังสือเรียนจริงๆครับ ถ้าจะเช็ค เขาจะให้เราเช็คที่ บี เอ็น บวกหนึ่ง ลบ บี เอ็น ใดๆ นะครับ ว่าเป็นค่าคงที่หรือไม่นะครับ แต่สำหรับครูเช็คคร่าวๆแบบนี้ได้เลยนะครับว่าค่าคงที่ สอง ค่านะครับ ผลต่างร่วมสองค่านี้ได้เท่ากันหรือไม่ ซึ่งจะเห็นว่า สิบสอง ส่วนสาม ครับ ลบ แปด ส่วนสาม กับ แปด ส่วนสาม ลบ สี่ ส่วนสาม ครับ ทั้งคู่จะได้ สี่ ส่วนสาม เหมือนกันครับ เพราะฉะนั้นจะได้ว่า d ของข้อนี้ครับ เท่ากับ สี่ ส่วนสาม และจะทำให้ได้ว่า บี เอ็น ครับ เป็นลำดับ เลขคณิตครับ ตัว บี เอ็น ก่อนนะครับ บี เอ็น คือส่วนกลับของ เอ เอ็น เนาะที่เรากลับเศษกับส่วนมา เพราะฉะนั้นสิ่งที่โจทย์กำหนดครับ โจทย์กำหนด เอ เอ็น ที่เท่ากับ สาม ส่วนด้วย ซี เอ็น ก็จะเป็นลำดับฮาร์โมนิกนั่นเอง นะครับ ทำตามชาร์ตเลยครับว่าเอา เอ เอ็น มากับเศษกับส่วนเป็น บี เอ็น เช็คว่า บี เอ็น มีผลต่างร่วม d หรือไม่ ถ้าหาได้ เอ เอ็น จะเป็นฮาร์โมนิก ถ้าหาไม่ได้ เอ เอ็น จะไม่เป็นฮาร์โมนิกนะครับ ข้อนี้หาผลต่างร่วม d ได้ เอ เอ็น เลยกลายเป็นฮาร์โมนิกนั่นเองแบบนี้นะครับ ถัดมาลองเช็คที่ข้อที่สองครับ ให้ เอ เอ็น ครับ เป็น สองกำลัง n ส่วนสาม เพราะฉะนั้นถ้ากลับเศษกับส่วนครับ เราจะได้ บี เอ็น เป็น สาม ส่วนด้วย สองยกกำลัง n นะครับ จากตรงนี้เราทำเช่นเดิมนะครับ จะได้ บี หนึ่ง ครับ เป็น สาม ส่วน สี่ โทษครับ สาม ส่วน หนึ่ง นะครับ เอ้ย สามส่วนสอง นะครับ สามส่วนสองกำลังหนึ่งได้ สามส่วนสอง บี สอง ครับ สามส่วนสองกำลังสอง ก็คือ สามส่วนสี่ และ บี สาม ครับ สามส่วนสาม สามส่วนสองกำลังสาม ก็คือ สามส่วนแปด เช็คเช่นเดิมเลยครับ หา d ตัวแรกครับ บี สาม ลบ บี สอง ครับ สิ่งที่เราได้คือ ได้ สามส่วนแปด ลบ สามส่วนสี่ ผลลัพธ์ที่เราได้ครับ นำมันคูณ สอง ทั้งเศษและส่วนที่ตัวหลังนะครับ จะได้เป็น สามส่วนแปด ลบ หกส่วนแปด ซึ่งได้เป็น ลบ สามส่วนแปด นั่นเอง ถัดมาลองเช็ค บี สอง ลบ บี หนึ่ง ครับ ผลลัพธ์ที่ได้คือนำ สามส่วนสี่ ลบ สามส่วนสอง ครับ คูณ สอง ทั้งเศษและส่วนเช่นเดียวกันนะครับ เพื่อทำให้คอรนอเท่ากัน กลายเป็น สามส่วนสี่ ลบ หกส่วนสี่ ครับ คำตอบได้ ลบ สามส่วนสี่ จะเห็นว่า สอง ตัวนี้มีค่าไม่เท่ากันครับ เพราะฉะนั้นตัว บี เอ็น ครับ ไม่เป็นลำดับเลขคณิตครับ ฉะนั้นในทางกลับกันครับ ตัว เอ เอ็น เองที่เท่ากับ สองกำลัง n ส่วนสาม ก็จะไม่เป็นลำดับฮาร์โมนิกครับ นะครับ ถ้าเราได้สองอันเท่ากันแบบนี้นะครับ เราก็จะได้ค่าของ d ออกมาด้วย ถ้าสรุปค่า d ได้ ตัว bn เป็นเลขคณิต an เป็นฮาร์โมนิก แต่ถ้าสรุปค่า d ไม่ได้นะครับ ก็คือตัว d ที่ออกมาผลต่างร่วมไม่เท่ากัน bn ไม่เป็นลำดับเลขคณิต และ an ก็จะไม่เป็นลำดับฮาร์โมนิกนั่นเอง อ่ะ ลองมาดูต่อครับ คราวนี้โจทย์ให้ฮาร์โมนิกมานะครับ โจทย์บอกเลยว่าพจน์นี้เป็นฮาร์โมนิก แล้วให้กลับไปหา เอ หนึ่ง นะครับ สิ่งที่โจทย์ให้ครับ เอ สาม และ เอ สี่ เป็นฮาร์โมนิก เพราะฉะนั้นเราจะพิสูจน์ด้วยการกลับไปเป็นลำดับเลขคณิตนะครับ จากที่เรารู้ว่า เอ สาม เป็นหนึ่งส่วนสิบเอ็ด เมื่อเรากลับเป็นลำดับเลขคณิตจะได้เป็น บี สาม ครับ เป็น สิบเอ็ด และ บี สี่ ครับ เป็น สิบสาม แบบนี้นะครับ ซึ่งระหว่าง บี สาม กับ บี สี่ ในลำดับเลขคณิตครับ เราจะได้ว่าสองตัวนี้จะมีผลต่างร่วมนะครับ เกิดจากเอา บี สี่ ลบ บี สาม นั่นเอง ลบ บี สาม ครับ เท่ากับ สิบสาม ลบกับ สิบเอ็ด ครับ เท่ากับ สอง นั่นเองนะครับ ซึ่งตัวนี้ก็จะคือ d ครับ แบบนี้นะครับอ่ะสำหรับใครไม่ทันครับครูจะย้ำให้ดูอีกรอบนะครับสำหรับลำดับใดๆครับที่เป็นลำดับเลขคณิต บี หนึ่ง บี สอง บี สาม บี สี่ นะครับ ถ้าใครจำได้ตัวนี้ก็จะมีค่าคงที่ d ที่ต่างกัน มีค่าคงที่ d ที่ต่างกัน และตัวนี้ก็มีค่าคงที่ d ที่ต่างกันเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราเอา บี สาม กับ บี สี่ มาลบกันนะครับ เราก็จะได้ d ออกมานั่นเอง ฉะนั้นเมื่อเราทำต่อครับ โจทย์อยากได้ เอ หนึ่ง เราก็ต้องหา บี หนึ่ง ให้ได้ก่อนครับ แต่สิ่งที่เราเห็นครับ บี สี่ ครับ ถ้าไปตามสูตรครับ สูตรเดิมที่เป็นลำดับเลขคณิตครับ คือ เอ เอ็น เท่ากับ เอ หนึ่ง บวก n ลบหนึ่ง คูณ d เพราะฉะนั้น บี เอ็น ครับ ก็จะเท่ากับ บี หนึ่ง บวกด้วย n ลบหนึ่ง คูณ d นั่นเอง แบบนี้นะครับ ในข้อนี้เรารู้ บี สาม หรือ บี สี่ เพราะฉะนั้นครูแทนค่า n เป็น สาม ครับ บี สาม ก็จะได้เป็น บี หนึ่ง ครับ บวก สอง d นั่นเองนะครับ n ลบหนึ่งแทน n เป็น สาม ลบหนึ่งได้เหลือ สอง นะครับ บี สาม ได้ สิบเอ็ด ครับ บี หนึ่ง คือสิ่งที่เราอยากได้ครับ บวก สอง d ที่เราคิดได้เมื่อสักครู่ก็คือ สอง เช่นเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้นสำหรับ บี หนึ่ง เฉยๆครับ ย้ายข้างครับ เป็น สิบเอ็ด ลบ สี่ จะได้ว่า บี หนึ่ง เท่ากับ เจ็ด แต่สิ่งที่โจทย์อยากได้คืออยากได้ เอ หนึ่ง ครับ เราจึงต้องกลับเศษกลับส่วนกลับไปก็คือ หนึ่งส่วนเจ็ด นั่นเองนะครับ ฉะนั้นนอกจากการที่โจทย์จะให้เราพิจารณาแล้วว่าลำดับนั้นเป็นฮาร์โมนิกหรือไม่ โจทย์ก็อาจจะให้หาพจน์ใดๆก็ได้นะครับ จากสิ่งที่โจทย์กำหนดมาแล้วว่าเป็นฮาร์โมนิก เราก็ยังคงปรับ เอ เอ็น เป็น บี เอ็น ด้วยการกลับเศษกลับส่วนเช่นเดิมนะครับ ถัดมาครับข้อที่สี่ของคลิปนี้ครับ โจทย์ให้ เอ หก และ เอ เจ็ด เป็นลำดับฮาร์โมนิกเช่นเดิม และยังคงให้หา เอ หนึ่ง ครับ ทำตามสเต็ปเดิมเลยครับ จากที่เรารู้ เอ หก เป็น หนึ่งส่วนสิบเก้า บี หก จึงเป็น สิบเก้า นั่นเองนะครับ แล้วก็เราก็จะรู้อีกว่า เอ เจ็ด เป็น หนึ่งส่วนยี่สิบสี่ บี เจ็ด ก็จึงเป็น ยี่สิบสี่ นะครับ สองตัวนี้จะกลายเป็นลำดับเลขคณิตครับ ซึ่งเราก็จะได้ว่า d เกิดจากการนำ เอ เจ็ด ลบ เอ หก ครับ ตัวนี้เป็นสองพจน์ที่ติดกันนะครับ ของลำดับพอดี จึงได้เป็น ยี่สิบสี่ ลบกับ สิบเก้า ครับ ได้ d เป็น ห้า นะครับ เพราะฉะนั้นเช่นเดิมเลยครับ จาก บี เอ็น ครับ เท่ากับ บี หนึ่ง บวก n ลบหนึ่ง คูณ d รู้ บี หก ครับ ทุกทุกที่ที่มีตัว n เปลี่ยนเป็น หก ซึ่งลบหนึ่งได้ ห้า d ที่คิดได้ก็มีค่าเท่ากับ ห้า เช่นเดียวกันนะครับ เหลือ บี หนึ่ง นะครับ แต่จากที่เราทดมาครับ บี หก เราได้ สิบเก้า ครับ เพราะฉะนั้น บี หนึ่ง ครับ จะเกิดจากนำ สิบเก้า ครับ ลบกับ ยี่สิบห้า นะครับ สิบเก้า ลบ ยี่สิบห้า ย้ายข้างไปนะครับ เพราะฉะนั้น บี หนึ่ง ครับ ได้เป็น ลบ หก นั่นเอง เพราะฉะนั้นอยากได้ เอ หนึ่ง ครับ ก็กลับเศษกับส่วนจึงได้ ลบ หนึ่ง ส่วน หก นั่นเอง นะครับ สเต็ปจะประมาณนี้นะครับ ในการที่เราจะหาพจน์ใดๆ เราก็ต้องพึ่งลำดับเลขคณิตก่อนเสมอ แล้วค่อยเปลี่ยนกลับมาเป็น เอ เอ็น นะครับ ลองดูโจทย์ข้อถัดไปอีกสักหนึ่งข้อครับ คราวนี้โจทย์ให้พจน์ที่สามกับพจน์ที่ห้ามา และให้หาพจน์ที่ สิบเอ็ด นะครับ โอเค เริ่มต้นครับ เนื่องจาก เอ เอ็น เป็นฮาร์โมนิกเช่นเดิมนะครับ เราก็จะเปลี่ยนเป็น บี สาม ให้เป็นลำดับ เลขคณิต ซึ่ง บี สาม ได้ สามสิบห้า ครับ และ บี ห้า ครับ ได้ ยี่สิบห้า เพราะฉะนั้นครับ ตัว d ที่เราจะได้ครับ ก็จะเกิดจากการนำ บี ห้า กับ บี สาม มาคิด แต่ทีนี้สิ่งที่ต่างไปครับ คือในโจทย์ข้อนี้ครับ ดันไม่ได้ให้สองตัวที่ติดกันครับ มี บี หนึ่ง บี สอง บี สาม บี สี่ บี ห้า ครับ สิ่งที่ครูอยากให้สังเกตเพื่อความรัดขึ้นครับ เรารู้ว่าตรงนี้ห่างกัน หนึ่ง ดี ตรงนี้ก็ห่างกัน หนึ่ง ดี ครับ นี่ก็ห่างกัน หนึ่ง ดี และนี่ก็ห่าง หนึ่ง ดี แต่สิ่งที่โจทย์กำหนดครับ ดันกำหนด บี สาม และ บี ห้า ครับ เพราะฉะนั้นถ้าเรานำ บี ห้า ลบ บี สาม ครับ สิ่งที่เราได้เราจะได้ออกมาเป็น สอง ดี เพราะอะไร เพราะตรงระหว่าง บี สาม กับ บี ห้า ครับ ต้องบวก d ไปถึง สอง ครั้งนะครับ จาก บี สาม ถึงจะได้ บี ห้า เพราะฉะนั้นถ้าเอา บี ห้า ลบ บี สาม ต้องได้ สอง ดี นั่นเอง นั่นคือความพิเศษของโจทย์ข้อนี้ที่เพิ่มขึ้นมา เราก็จะได้เป็น ยี่สิบห้า ลบ สามสิบห้า ครับ ซึ่งได้ลบสิบ นะครับ สอง ดี ได้ลบสิบ ครับ d อย่างเดียว เรานำสองไปหารครับ ก็เป็น ลบสิบ ส่วน สอง นั่นก็คือ ลบห้า นั่นเอง สิ่งที่โจทย์อยากได้ในข้อนี้ครับ อยากได้ a สิบเอ็ด เพราะฉะนั้นเราจะเริ่มต้นจากการหา บี สิบเอ็ด ก่อนนะครับ อันนี้ครูจะไม่เขียนสูตรแล้วนะครับ จาก บี เอ็น เท่ากับ บี หนึ่ง บวก n ลบหนึ่ง คูณ d เพราะฉะนั้น บี สิบเอ็ด ก็จะเกิดจาก บี หนึ่ง ครับ บวกกับ n ลบหนึ่งก็คือ สิบ d นั่นเอง แต่คราวนี้ครับ สิ่งที่ยากขึ้นคือ เราก็ดันไม่รู้ บี หนึ่ง เช่นเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องแอบทดอีกนิดหนึ่งครับ จากที่เรารู้ว่า บี สาม ครับ มีค่าเท่ากับ สามสิบห้า แต่ บี สาม คือ บี หนึ่ง บวก n ลบหนึ่ง ก็คือ สอง ดี นั่นเองนะครับ เช่นเดียวกันเมื่อสักครู่ บี สิบเอ็ด บวก สิบ ดี บี สาม ก็จะบวก สอง ดี แบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อทำได้แบบนี้แล้วครับ รู้ว่า บี สาม ครับเป็น สามสิบห้า บี หนึ่ง คือสิ่งที่เราอยากได้เพื่อนำไปแทนค่าตรงนี้ครับ และก็ สอง ดี แต่ d เราเป็น สิบ ครับ เป็น สอง อ๋อ ไม่ใช่ สิบ เป็นลบห้า นะครับ เป็น สอง คูณกับลบห้า ซึ่งได้ลบสิบ ย้ายข้ามไป บี หนึ่ง ของเราจึงได้เป็น สี่สิบห้า นั่นเองนะครับ ตรงนี้ได้ลบสิบ นะครับ ย้ายข้ามไปบวก เลยได้เป็นลบ เลยได้เป็น สี่สิบห้า นะครับ เพราะฉะนั้นเราได้แล้วครับ บี หนึ่ง ของเราเป็น สี่สิบห้า จากที่เราทำข้างบนครับ บวก สิบ ดี d ของเราคือ ลบห้า ครับ เพราะฉะนั้น บี สิบเอ็ด ได้แล้วครับ ข้อนี้ จึงได้ค่าเท่ากับ สี่สิบห้า ลบ ห้าสิบ นั่นก็คือ ลบห้า นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่โจทย์อยากได้ครับ โจทย์อยากได้ เอ สิบเอ็ด ครับ ก็จะมีค่าเท่ากับ หนึ่ง ส่วนลบห้า นะครับ หรือลบหนึ่งส่วนห้า นั่นเองข้อนี้นะครับ สิ่งที่เพิ่มเติมนะครับ ย้ำอีกรอบหนึ่ง สิ่งที่เพิ่มขึ้นมาคือระยะห่างนะครับ ระหว่าง บี สาม กับ บี ห้า ทำให้เราได้ สอง ดี ซึ่งถ้าในอนาคตครับ เจอโจทย์ที่ถามระยะห่างระหว่าง บี สอง กับ บี ห้า เราก็จะได้ สาม ดี ด้วยนะครับ ถ้าเราจะเอา บี ห้า ตั้งลบด้วย บี สอง นะครับ ก็จะได้ สาม ดี แบบนี้นะครับ แล้วก็ขั้นตอนที่เพิ่มขึ้นมาอีกคือ พอโจทย์ไม่ได้ถามหา เอ หนึ่ง ตรงๆ นั่นเลยทำให้เราต้องไปหา บี หนึ่ง ก่อนเพื่อมาแทนเป็น บี สิบเอ็ด แล้วค่อยได้ เอ สิบเอ็ด ออกมานะครับ อ่ะ ลองดูอีกสักตั้งกับข้อนี้ครับ โจทย์ให้ เอ แปด กับ เอ เก้า เพราะฉะนั้นแน่นอนครับ กลับเศษกับส่วน บี แปด จะได้ เจ็ดสิบห้า บี เก้า ก็จะได้ ห้าสิบห้า นั่นเอง สองตัวนี้ครับจะกลายเป็นลำดับเลขคณิต ซึ่งตัวนี้เป็นพจน์ที่ติดกันถูกไหมครับ บี แปด กับ บี เก้า จึงได้ค่าเป็น d ได้เลยนะครับ เอา บี เก้า ตั้งนะครับ ลบด้วย บี แปด ก็จะได้เป็น ห้าสิบห้า ลบ เจ็ดสิบห้า ครับ เพราะฉะนั้น d ที่ได้ครับคือลบ ยี่สิบ แบบนี้นะครับ สิ่งที่โจทย์อยากได้อยากได้ เอ สอง ครับ ชั้นเริ่มต้นครับ เอ สอง นะครับ ก็จะเกิดจาก เอ หนึ่ง บวก d บวก หนึ่ง ดี นั่นเองนะครับ แต่เช่นเดิมเลย เราไม่รู้ เอ หนึ่ง ไปทดมาจากข้างนอกครับ สิ่งที่เรารู้รู้ บี แปด ขอโทษครับ เปลี่ยน A เป็น B เนาะ เราจะหา B ก่อน เพราะฉะนั้นเริ่มต้น บี แปด ครับ บี แปด จะเกิดจาก บี หนึ่ง บวก เจ็ด ดี ซึ่ง บี แปด เรารู้ค่าครับ บี แปด เป็น เจ็ดสิบห้า ครับ เท่ากับ บี หนึ่ง บวก เจ็ด ดี แต่ d ของเราคือลบ ยี่สิบ นะครับ เจ็ด คูณลบ ยี่สิบ จึงเป็นลบ หนึ่งร้อยสี่สิบ ครับ ย้ายข้างไปครับ บี หนึ่ง ของเราจึงได้ค่าเป็น หนึ่งร้อยสี่สิบ บวก เจ็ดสิบห้า กลายเป็น บี หนึ่ง ของเราอยู่ที่ สองร้อยสิบห้า นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเอามาแทนตรงนี้ได้แล้วครับ สองร้อยสิบห้า แต่ d ของเราครับได้ลบ ยี่สิบ เพราะฉะนั้น บี สอง ครับที่โจทย์อยากได้นะครับ ก็จะกลายเป็น หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า เพราะฉะนั้น เมื่อกลับเศษกลับส่วนครับ เอ หนึ่ง ซึ่งเป็น เอ สอง ซึ่งเป็นคำถามของเราครับ ก็จะได้เป็น หนึ่งส่วนหนึ่งร้อยเก้าสิบห้า นั่นเองนะครับ สิ่งที่ครูเขียนอาจจะดูยุ่งยากนะครับ แต่ครูอยากแนะนำนิดนึงว่าในทุกๆข้อครับ ถ้ามันเป็นหนึ่งส่วนจริงๆ ทุกคนสังเกตดีๆนะครับ ถ้าเป็นหนึ่งส่วนจริงๆแล้ว เราสามารถเขียน หนึ่งส่วนสามสิบห้า หนึ่งส่วนยี่สิบห้า และเรารู้ครับว่า d เป็นลบห้า เพราะฉะนั้นตรงกลางครับจึงเป็นหนึ่งส่วนยี่สิบ อันนี้คือ เอ สาม ถูกไหมครับ เราจะไล่แบบลำดับเลขคณิตลงไปเรื่อยๆเลยก็ได้ โทษครับ อันนี้ เอ สามสิบ นะครับ เอ สี่ ได้หนึ่งส่วนสามสิบ เอ ห้า ได้หนึ่งส่วนยี่สิบห้า ไล่ไปแบบนี้ก็ได้นะครับ เป็น เอ หก คือ หนึ่งส่วนยี่สิบ เอ เจ็ด ก็หนึ่งส่วนสิบห้า เอ แปด ก็หนึ่งส่วนสิบ เอ เก้า ก็หนึ่งส่วนห้านะครับ แต่ เอ สิบ เนี่ยหนึ่งส่วนศูนย์ครับ มันก็จะดูแปลกๆหน่อยที่จะเป็นลำดับถูกไหมครับ แล้วก็ได้พจน์ที่ เอ สิบเอ็ด เป็นลบห้านะครับ แบบนี้ ถัดมาครับ ตัวนี้เช่นเดียวกันเลย จากที่เรารู้ว่า เอ เก้า ครับ คือ หนึ่งส่วนห้าสิบห้า เอ แปด หนึ่งส่วนเจ็ดสิบห้า ก็ไล่ไปเลยครับ เก้าสิบห้า หนึ่งส่วน หนึ่งร้อยสิบห้า หนึ่งส่วน หนึ่งร้อยสามสิบห้า หนึ่งส่วนหนึ่งร้อยห้าสิบห้า หนึ่งส่วนหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า หนึ่งส่วนหนึ่งร้อยเก้าสิบห้า ซึ่งตัวเนี้ยครับเป็น A เก้า เอ แปด เอ เจ็ด เอ หก เอ ห้า เอ สี่ เอ สาม เอ สอง ซึ่งก็ได้คำตอบตรงกับที่เราทำนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นในตอนที่เราจะพิจารณาเรื่องลำดับฮาร์มอนิกนะครับ เราอาจจะไม่ทำวิธีทำตัวเต็มก็ได้ ใช้การพิจารณาแบบนี้อาจจะช่วยให้เราทำได้เร็วขึ้นนะครับ ถ้าเรามองออกว่าการลดหลั่นของตัวส่วนลดหลั่นด้วยลำดับเลขคณิตแบบใด เราก็ลดแบบนั้นไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับ ถ้าใครมีข้อสงสัยตรงไหนนะครับ ก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างเช่นเดิมนะครับ หรือว่าคิดว่าสอนผิดตรงไหนก็คอมเมนต์ข้างล่างช่วยกันนะครับ เผื่อเพื่อนคนไหนสงสัยเช่นเดียวกับเรานะครับ ก็คลิปวิดีโอนี้นะครับ จบลงเพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เช่นเดิมครับ สวัสดีครับ